วันนี้เราจะมาฉีดสเปรย์ไล่หนูนะครับ ตัวนี้เราใช้มานานมากแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาฉีดให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมป้องกันหนูนะครับช่วงนี้ฝนตกเนี่ยหนูก็มักหาที่ซ่อน ป้องกันหนูมาอยู่ในห้องเครื่องรถยนต์นะ ป้องกันหนูกัดพวกสายไฟแล้วก็อุปกรณ์ภายในรถยนต์นะครับ เนี่ยเราก็ฉีดแบบนี้เลยนะเนี่ยปกติเราฉีดแบบนี้เลยนะครับ จริงๆการใช้งานนะควรจะต้องใส่หน้ากากนะ แล้วก็ใส่ถุงมือ แต่นี่เราแบบรีบด่วนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราออกมาถ่ายให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ ก็ฉีดไปตามพวกซอกนะ พวกสายไฟ พวกท่อแอร์ต่างๆนะครับ ในรถยนต์นะครับ ตรงจุดบริเวณที่คิดว่าหนูเขาเนี่ยจะเดินเข้ามา แล้วก็มาทำการทำรังหรือว่ามากัดสายไฟแล้วนะ เราก็ฉีดเข้าไปได้เลยนะครับผม เนี่ย เนี่ยเราก็ฉีดกันแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยทุกครั้งที่เราใช้นะ เราก็จะฉีดให้ทั่วเลยนะครับผม ฉีดแบบนี้เลยก็ดักไว้เนาะไม่ให้หนูมันเข้าไป การฉีดเนี่ยเราก็ฉีดประมาณสักเดือนละครั้งนะก็ได้นะ หรือว่า สิบห้า วันครั้งก็ได้นะครับฉีดทิ้งไว้นะ ก็เท่าที่ดูนะ ก็ไม่มีผลอะไรกับตัวสีรถนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปทำลายอุปกรณ์ของรถยนต์นะครับผมเพราะว่าอุปกรณ์ของรถยนต์เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะ มันก็เหนียวแข็งแรงอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่กำลังมองหาสเปรย์ไล่หนูอยู่นะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมใช้อยู่ประจำนะ ก็ที่ใช้อยู่นะครับผมก็ยังไม่เจอปัญหาหนูมากวนใจในรถเลย สามารถแตะสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ